Dark Side Review ร้านนี้ผมไม่แนะนำ ขอบคุณสำหรับการเคาะหน้าจอ2ที่ครับ วันนี้ผมจะพามาทานร้านข้าวกับแกงครับ ร้านนี้ผมไม่แนะนำครับ เอาจริงๆนะครับ ไม่แนะนำให้มาหลังบ่ายโมงครับ เพราะหลังเที่ยงเนี่ยครับ ของมันใกล้จะหมดเลยนะครับ มาหลังเที่ยงนี่เสี่ยงอดกินเอานะพ่อค้าร้านนี้ถ้าไม่เปิดร้านข้าวนะครับ ก็จะเข้าบาร์โฮสแล้วครับ ไม่ใช่สิ น้องเขาเป็นอดีตทีมชาติพายเรือครับ นี่มาร้านข้าวแกงทีมชาติชัดๆร้านนี้ขายดีมากๆครับ มือไม่ว่างเลยครับดูครับปัดแมลงวันทั้งวันแฮะไม่ใช่สิครับตักข้าวให้ลูกค้าครับร้านตั้งอยู่บนถนนสายเชียงใหม่ลำพูนหรือเส้นต้นยางครับ ถ้ามาจากจังหวัดเชียงใหม่เข้าเขตลำพูนประมาณ 200 เมตร ก็จะเจอเลยครับซ้ายมือครับ ว่างๆมาอุดหนุนได้นะครับ อร่อยจริงๆครับ รับรองข้าวแกงทีมชาติ ตัดมาช่วงบ่ายครับน้องเพลงขิมมีนัดซ้อมไอซ์สเก็ตกับน้องดีลีนครับ คนนี้ครับน้องดีลีนนักไอซ์ฮอกกี้เบอร์ต้นๆของประเทศไปแข่งมาแล้วทั้งในและนอกประเทศมานับครั้งไม่ถ้วนแล้วครับ ช่วงนี้ปิดเทอมน้องก็จะพยายามมาซ้อมครับ เดี๋ยวช่วงเปิดเทอมคิวมันจะแน่นๆนะครับ ลาไปด้วยลีลาไถสเก็ตของน้องนะครับ บ๊ายบาย